สำหรับคลิปนี้เราจะมาทำกล้วยฉาบกันนะครับ เริ่มแรกเลยเราต้องทำกล้วยให้เป็นแผ่นโดยการสไลด์นะครับ ใช้มีดสองคม อันนี้แบบไทยบ้านเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทอดนะครับ
นี่
ครับหลังจากเราตั้งกระทะแล้วก็น้ำมันร้อนได้ที่นะครับ
นั่นดิ
เป็นไฟกลางครับ ทีนี้เราก็
ใช่หนูโยนไปเลยนะ
ใส่กล้วยลงไปเลยครับ ทีละแผ่นนะครับ
ถูกยาย
ทีละแผ่นนะครับ อย่าให้ไฟร้อนเกิน ไฟกลางนะครับ
อันนี้ละอันตักเฮ้ยมีแล้วอ่ะใจรถ
เจ้าครบแล้ว
อันจ่องกันตักมาเลยเบิ้งมาตะลิ่งก็ดีล่ะอีมีแล้วอ่ะ
ช่วยกันคนละไม้ละมือ <laughs>
ใจ
ครับเมื่อ ได้ที่ก็ ตักนะครับ เริ่มเหลืองนะครับ ตักใส่กระชอน เพื่อให้สะเด็ดน้ำมันนะครับ
ฮ่านี่โดนหลอก
ตีเมืองฟ้านี่ตัวนี้เป็นอาจารย์น้ำให้น้ำหมดแล้ว
นึบ อย่าเอารถมาใกล้เผื่อมันล้มมันผลักมาหาแม่เลยตายเลย
เสื้อลายแต่เนียนพวกงามเสื้อลาย
หักแล้วเป็นไร เราจะหน้าคว่ำใส่เลย
เออ
พอสะเด็ดน้ำมันเสร็จนะครับ ก็มาวางพักไว้ตรงนี้นะครับ ใส่ถาดนะครับ ครับนี่คือกล้วยฉาบที่เราทอด เรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้ สี สวยมากนะครับ เพราะว่าคนทอดนี่ มืออาชีพนะครับ คนถ่ายนี่ มือสมัครเล่น นะฮะสวยมากเลย หลังจากนี้เราจะ ทำการฉาบนะครับ โดยการ เคี่ยวน้ำตาลครับ เราจะแบ่ง เคี่ยวแบ่งฉาบเนี่ยทีละนิดนะครับ ไม่ต้องฉาบ เยอะๆนะครับ กระทะก็ใบใหญ่นิดนึง น้ำตาล1 ทัพพีนะครับ แล้วก็ น้ำเปล่าเนี่ยประมาณสัก5 ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็เกลือประมาณ1 ช้อนชา เคี่ยวไปเรื่อยๆให้เหนียวนะครับ หลังจากนั้นค่อยฉาบนะครับ ใส่หมดแล้วป่ะ
ไปห้อยพอเหรอ
แล้วเนี่ยฮะก็พอได้ที่เราก็เทกล้วยที่ทอดนะครับ ลงไป คนเบาๆนะครับเคล้าเบาๆ ไม่งั้นเดี๋ยวกล้วย หัก เคล้าเบาๆนะครับ ให้ น้ำตาลเนี่ยมัน เข้าไปเคลือบ กับกล้วยที่ทอดนะครับ บางๆนะครับอันนี้เราทำกินนี่ ก็ ไม่ต้องพิถีพิถันมากแต่ถ้าเกิดทำขายก็ อาจจะ ต้อง เคลือบ2 รอบนะครับถ้าเกิดทำขายอันนี้ทำกินนี้
สองรอบรอบเดียวใส่ทัพพีเหลือง
ไม่ต้อง รอบเดียวก็ได้แล้วแต่นะ หรือบางคนก็กินเลยก็ได้ไม่ต้องเคลือบก็ได้นะครับ เอาไป คลุกเคล้ากับน้ำตาลไอซิ่งก็ได้นะ น้ำตาลไอซิ่งนี่เขาแต่งหน้าเค้กครับ ก็อร่อยนะคนที่ไม่ชอบหวาน นะฮะต้องใจเย็นๆนะไฟก็อ่อนนะครับ
อ่อน
ไฟอ่อนๆไม่งั้นเดี๋ยวไหม้น้ำตาลไหม้ ถ้าคนแรงก็กล้วยหักนะครับ
มันจะแตก
หักแล้วก็แตกบินนะไม่สวย สรุปคนทำนี้ต้องใจเย็นนิดนึงนะครับ ก็หลังจากที่มันน้ำตาลที่เราเชื่อมเนี่ยมันเคลือบกับกล้วยที่เราทอดนี่ ทั่วถึงแล้วนะครับก็ยกกระทะลงนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมีกลิ่นไหม้นะครับ ก็คือให้น้ำตาลมันเคลือบ ไปทั่ว นะครับ คือไม่จำเป็นต้องทั่ว ทุกส่วนของแผ่นกล้วยที่ทอดนะครับ ให้มันมีเคลือบบางส่วนนะครับ ส่วนละนิดส่วนละหน่อยนะครับ แล้วก็ยกลง พอยกลงเสร็จก็มาคนนิดหน่อยแล้วก็เทใส่ถาดนะครับ เราจะเตรียมถาดไว้ เทใส่ถาดเพื่อให้มันเย็นนะครับ พอมันเย็นเนี่ยน้ำตาลที่เคลือบมันก็จะ เป็นสี ขุ่นๆนะครับ น่ากิน ตอนนี้มันยังร้อนนี่มันก็จะเป็นเหมือนน้ำเชื่อมนะ ใสๆนะครับ อยู่ใกล้ๆ
ไม่น้ำเจาะ
ครับก็เทครับทีนี้
แล้วก็
เทเพื่อให้มันเย็นนะครับ เรียบร้อยครับ